ลองได้ลองซอยกันนะพี่น้องเด้อ โอ้น้องขายเสียดายต้องขอมลา จากก่อนนาเมืองน้องคายริมฝั่งแม่โขงสาวสวยแต่ใจไม่มั่นคงเหมือนน้ำโขงไหลลงสองฝั่งสวนยาบุญน้อยเหลือเจ้าไม่เชื่อน้ำคำคนเมืองน้ำดำจนหรือไรไม่ปรารถนา ขอไว้พรให้เจ้าสู่ประตูวิวาส่วนพี่กลั้นน้ำตาอยู่ที่เมืองน้ำเปล่า เอ๊ะเอ๊ะ ข้าวมีหน้ามีตามีปีไปดีแต่น้องละแก้วของยาพางบ้านไหนมือมือเปิดรอระแฟนบ้านไหนแสนมือเปิดไปเพื่อเจ้าลืมเพื่อเสากระสิงฟ้าปวดเล่าเลือทีมันก็จะดีที่เป็นดังสังลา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 แล้วลาคนเคยรักกันเคยจำนานเสียงกอดอ่อนหูระบายความทุกข์กับเราเคยหอมแก้มกับเราวันนี้สู่เขาหัวใจเราก็ย่อมปวดสู ริมฝั่งโขงตอนนั้นสองเราอยู่เดินเป็นคู่พี่กับน้องมองสวนยาง โอ้ยได้ลาปัญญาบัวแวงกอดน้องในบอลละแค้นเขาไก่สอนละบอลเบาอีบอยเสียงย้อยอ่อนอ่อนอสัมคนหัวจะร้อนจะห่วงเขาหรือไม่บัดนี้ไกลก็ยิ่งตายซะแล้วสิกลับเมืองแก้วแก้วประเทศฝรั่งยังอดีตติดไว้คือดำดังฟัน จะพันลับเลือนจะเลือนลับลาต่อไปนี่นะเหมือนดังฟ้าที่ขาดดวงดาวหอบความทุกข์ไปทิ้งลงน้ำเปล่าคืนอยู่ยิ่งปวดร้าวสาวน้องคายใจดำเอาท้ายรถพันไปให้สารกลางฟ้าร้องกลางฝนก็ตกลำพรำถิ่นนี้เคยมาอยู่เป็นประจำวันนี้มาชอบช้ำโบกมือสั่นก่อนลงสวนยางน้ำฝนมาแล้วหนาทั้งน้ำตาก็ง่ายไหลเติมเมื่อมัวสายฝนเมื่อคืนใจเอ่ยแห่งพระวงศ์โบกเมื่อทรงลาสาวนกค่ายฮักจะตายจะนั้นถิ่นพี่ได้ มันแสนเจ็บใจ เด้ น้อง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวดสวดจักบาทเนี่ย โอ้ยไม่บาปพอคักแท้เนาะบาท เสียเป็นล่มข้าเวทีได้ตีลูก
สามเพลงอีพ่อข่อยเกือบแล้ว
ครับผมครับขอบคุณ
แม่นหยังมาดิมาตาใสอีกสี่สาวเนี่ย
เช็ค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 
เป็นจังไหนเอ้ย
อ่ะ
ครับขอบคุณขอบคุณนะครับ
เดี๋ยว เห็นหัวหน้าระเบียบมาตั้งนี่บ่จ้า
นี่เด้ ชุดเขียวนี่เด้
โอ้ยลองเพลงอยู่ห่านเจ้าของบ่พ่อมาลองใส่ห่านเพิ่นอีก
ห้านลูกเพิ่นดอก
มาลอง บ่ได้ว่าเด้
ไม่ยัง
เพิ่นคือสิศึกษาว่าแดนเซอร์ที่ใส่สุดหยังเพิ่นใส่สุดตัดกับเขาอย่างดีบ่เนี่ย โอ้ยตั้งเบ้านี่อยากมาอยู่นี่สันติ
เอามันก็หอดย่ำแล้วเนาะ
เอ้ยมึงจะว่าให้พ่อไหลมาสู้เอาแขนนี่เป็นหยังลองต่อกันสามเพียงมาเป็นล้มกินแล้วเหรอตี
หอด หายาดมไม่พอ
เอาบัดวงเจ้าของก็ลองเพลงเดียวหนึง
ฮะ
ก็ลองเพลงเดียวหนึ่งวงเจ้าของ แต่ลองเพลงเดียวกับจมเนี่ยจมอีกอยู่ มาทั้งพี่คนหลายกลัวสะไดบูเพิ่นเลยเห่า
วางวางสั่นละครับก็ดีใจครับเมื่อนี้ก็ต้องขอบคุณไปยังนะครับพระประแดงโปรโมชั่นนะครับที่เฮ็ดให้พ่อกับลูกได้มีโอกาสได้มามวนได้มาจอยกันนะครับ
ป้า อันคนคนเฮามันดังเลื่อนกันนี่หลีเนาะ
ยับ
ว่าต้องห่วง
ขยับมาลูกชายกับลูกสาวเพิ่นมาแล้วเฮ้ามันน่ะ
เออ
คันบ่มีมือนี้ก็บ่ค่อยมีโอกาสได้พี่น้องเพราะว่าลูกก็ยากพ่อลูกพ่อก็ยากพ่อพ่อกับมื้อนี้ก็อ่าที่สุดแล้วก็คือต้องขอบคุณไปยังเสียยุทธเนาะลูกเนาะที่เรามีโอกาสได้มาหากันถึงสีสงกรานต์ที่ปีใหม่ที่ผ่านไปนะครับก็ยังเป็นปีใหม่สำหรับเดือนเมษาของเฮาอยู่นะครับแต่ว่าลูกเต่าคนนี้เพราะว่าปีเก่าปีใหม่นะครับมีโอกาสย่ำใดกะสิขอบุญขอคุณนะครับบ่ได้คิดว่าสิเฮ็ดได้เฉพาะมือสำคัญนะครับขอให้มีโอกาสนะครับกะพร้อมอันใดก็เอาอันนั้นนะครับผม
มีโอกาสมาสมมาพอเป็นเทื่อแรกที่แยกวงออกมาตั้งเป็นของตัวเองในฮอดปีที่เก้า เป็นมือแรกที่ได้มาตั้งเวทีขังพอบ่ได้มาแข่งบ่ได้มาประชันแต่มาอยู่หลังพอมาแอมแปะบารมีของพอคันบ่มีระเบียบวาทศิลป์กับบ่มีหมอลำใจกันลอยบ่มีบอยสิริชัย ภาพที่ปรากฏต่อสายตาสาธารณชนในมือนี้นั่นก็คือบารมีและก็ศักดิ์ศรีของระเบียบวาทศิลป์มือนี้มาสมมาพอครับ แล้วก็ผ้าลูกไผ่มาพอ
เอานี่ล่ะสิว่าหยังก็ว่าตัว
อ๋อบ่มีหยังค่ะก็ขอบคุณพ่อที่ให้โอกาสนะคะแล้วก็ อ่า ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงค่ะแล้วก็อยู่นำลูกๆโดนๆไปเลยค่ะพ่อ
ครับครับ
ค่ะรุ่นนี้ฟ้าพากับว่าบุ่มดอกค่ะ
ครับกา สิ่งที่ลูกเฮ็ดลูกทำด้วยความเสมอต้นเสมอปลายและสิ่งเฮ็ดออกมาจากใจนะครับกะกะบ่ต้องว่าสร้างภาพบ่ได้สร้างภาพเพราะว่าถึงบ่มีภาพบ่อยก็เฮ็ดอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นบ่อยก็สิบ่มีความเจริญฮอดมื้อนี้นะครับผมสิ่งที่เขาเจริญได้ทุกมื้อนี้เพราะว่าความกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ต่อครูบาอาจารย์และมีความซื่อสัตย์ต่อพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงพ่อก็ขอให้ลูกเป็นขวัญใจของพี่ของน้องอ่าทั่วประเทศทั่วโลกที่อ่าเบิ้งบ่อยย่ำใดเบิ้งแอนย่ำใดก็ขอจิตหอดจิตถึงแล้วก็อยากเบิ้งแล้วอยากเบิ้งอีกให้พี่น้องนำจ้างจ้างแล้วจ้างอีกผู้ใดมาบ่ใดก็ฉีดยาแล้วฉีดยาแล้วมาแล้วมาอีกเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือหมอที่ดีที่สุดก็คือหมอลำนี่แหละพี่น้อง <laughs> อาขอลูกเจริญเจริญทั้งสองเออเฮ็ดไปเฮ็ดมาลูกเต้าออกกันอีหลีเมียพ่อชง ที่แรกพ่อชงเล่นๆซื่อๆเด้ชงเล่นๆตอนไล่ตอนไล่กุ้มปิดชงไปชงมาลูกยังได้ไปมักเขาอีหลีวะนี่เมีย
ห้ามฟ้าห้ามฝนห้ามคนเอากันนี่มันห้ามบ่ได้ มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ ที่สำคัญนี่ความมีแห้งมันบ่เคยปานี่ผู้ใดอยู่แล้ว อันพ่อครับ
ครับ
อันก็สิได้กันอีหลีช่วงแรกปีแรกนี่จูนกันคนที่ปรึกษาเนี่ยก็คือพอเป็นที่ระบายเป็นที่ปรึกษา แต่ว่าสุดท้ายแล้ว คันผมหูว่ามันดีปานนี้ผมเอาแต่โดนแล้วแม่พ่อ หูว่าการมีเมียแล้วมันดีปานนี้นี่เอาแต่โดนแล้ว
เอ้ยคันเอาเตะคันเอาเตะโดนกันสิบ่ได้แอนอีกละ
ปรึก
เออแมนอยู่
ปรึกษาได้ถือคนจะดอกอีพอแล้วเมียหลาย
เว้าบาปพี่พ่อคอยแท้
โอ้ผู้เดียว
มึงต้องเมื่อบ้านน้ำกูเริ่มมือนี่
อ่ะหลังหลังจากที่ไอ้บอยสมมาพ่อเรียบร้อยแล้วนะก็จะถือโอกาสล่าพ่อ
อ่ะ ต่อไปเป็นคิวมึง
ล่าไปใส่
ล่าขึ้นมาหมองเก้านี่แหละกันเพื่อนเอา
ไอ้กูอยากถามมึงสินี่
ถามว่า
ขึ้นเวทีนี่มามึงเป็นเรื่องๆบ่
โอ้ยล่ะเป็นเป็นบ่ตื่นเต้นคือเวทีระเบียบนี่
เป็นหยังคือว่าจังซั่น
เออมึงเป็นหยังจังไดหนี
กูเบิกดู
ไปอยู่พุ่นแล้วบัดนี้เบิกรู้บ่
เออมันเป็นจังซี่แหละไอ้น้ำ
ค่ะ
เบิกอยู่นี่พ่อสิบ่ใส่ก็หนีไปหม่องอื่น
แน่
บ่นี่ไปเบิกยุดระเบียบหลายบัดนี้เงินบ่มีใส่ก็ดีหนีมาหม่องบอยอีกเด้บาด ก็ดีสะสมอยู่บ่เศร้าแล้ว
พ่อพ่อไปเฮาเมื่อเมื่อห่วงเฮาไป
เอาไปยุไปสิไปยุใส่กระซางเด้อ
ได้ยัง
กูสิไปยุอรดีแบน
เอออันนี้คืออยู่
เป็นหยังคือจะไปอยู่อรดีแบน
เอาเพราะว่ามีตลกเด้
เอ้า
ระเบียบหลายให้เสียงกันว่าสั่น
อรดีเบียนเขาบ่เอาตลก
เขาเอาอย่างเอาแต่ผู้รอรอบ่
เอาแต่ผู้รอ
เอากูรอให้ก็ได้เดี๋ยว
โอ๊ย
จะรอปันไหน
ป้าลงทุนแท้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
มึงมีความผิดบางช่วงแรกมึงไม่ได้ขึ้นมึงได้ทุ่มทุนสร้าง
ช่วงแรกไปฉีดนา ยันแพ้บ่อย
มันยังมากัดกูเสยอยู่
ครับก็ดีใจเนาะกับเนี่ยความสุขของครอบครัวพี่น้องพอลูกได้อยู่น้ำกันได้เว้าได้เล่นได้คุยน้ำกันเพราะว่าปกติที่กี้กะออกน้ำกันบ่ว่าจะเป็นน้ำบ่ว่าจะเป็นวึงว่าวึงออกได้บ่ <laughs> ตะกี้ไปน้ำกันก็คือ
บึงบึงเดี๋ยวนี้ทักที่เทียแล้วพ่อ
ฮะ
ข้ามขึ้นเวทีแล้ว
โอ้ยอย่าใส่
รอบเดือกรอบเดือก
รอบดึกปกติกันไปล่ำอยู่บ้านเฮาเพิ่นสิมาเจอกันรอบดึก
ครับ คือหมอลำใจเกินร้อยนี่สิ standby รถข้างนอกไปขั้นหนึ่งเพื่อส่งยายวึงวันต่อไป ยายวึงนี่บอกให้เศร้ากับบ่เศร้า
ครับ
บอกให้อยู่บ้านกับบ่อยู่ บ่แม่นหยังเด้ ย่านขาดรายได้ งกแห้งบ่ห่วงสุขภาพเจ้าของ
ครับอันนี้คือความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งก็ถือว่าผมสิถือว่าตัวเองเป็นเป็นลูกคนแรกเป็นลูกชายผู้ใหญ่ที่มาเปิดบันทึกเล่มใหม่มาเฮ็ดวงเป็นของตัวเองแล้วก็มีน้องชาย
ครับ
นั่นก็คือน้องนกพงศกร
นก ครับต่อมาก็เป็นแม่นบอ
แม่นจักรพันธ์
แล้วก็มาเป็นบูธ
ปูดนะครับ
แล้วก็ แล้วก็ล่าแล้วก็มาเป็นซี
เจซี
ซีแล้วก็ล่าสุดนี่ก็จะเป็นอ่าของน้องแต้วสุกัญญา
น้องแต้วสุกัญญา
ครับอ่าสำหรับอ่าบีประภาพรกับมังกรเป็นอย่างพอว่ากล้าเว่าเต็มปากเพราะว่าอาจังบีประภาพรนี่ซื้อแปดแสนถึงแสนแปดก่อนแสนแปดพ่อกับบ่รู้ว่าเพิ่นได้มาจากอ่าของแฟนเพิ่นบอ
ครับ
ครับพ่อเลยบ่กล้าล่วงเกินประมาณนั้นแต่ว่าก็เป็นลูกสาวพ่อออกจากพ่อนี่ล่ะไปก็ไปเฮ็ดวงแต่ว่าคำว่าวงนั้นก็เป็นวงอ่าของแฟนเพิ่น
ครับ
ครับเลยบ่กล้าเดี๋ยวบ่สิว่าไปอ่าอีหยังเครดิตของข้าเจ้าครับแต่ว่าก็เป็นวงพ่อก็ฝากพี่ฝากน้องไว้คือเก่าสำหรับมังกรนี่ก็เป็นลูกของพ่อได้มาล่ำได้มาลองได้มาเป็นตัวแสดงอยู่กับวงพ่อออกจากวงพ่อไปแล้วก็ไปอยู่น้ำเสียงอีสาน
ครับผม ครับ
ครับก็อ่าน่าจะ
แต่จังต้องตั้งวงเป็นของตนเอง
ครับจะมาตั้งวงเป็นของตัวเองอันนั้นเขาก็เลยบ่กล้าเต็มปากบันไดเพราะว่ากะมันเป็นเครดิตของเมนกเพิ่นนะครับผมฉะนั้นกะแต่ว่าก็เป็นลูกของพ่อคือเก่ามีอย่างลูกกับปรึกษาคือเก่า
ครับ ครับ
แต่บัดนี้ก็ขอฝากลูกสาวหลาเด้อพี่น้องเด้อครับหมอลำเสียงแจ๋วแต๋วสุกัญญามีงานหน่อยงานใหญ่ก็ฝากไว้กับพี่กับน้องครับกับบังเอิญมื้อนี้มาแล้วพ่อก็เลยสิมาขอนางเอกจากบ่อยจากคนหนึ่งพอบ่อยมีนางเอกหลายคนแล้ว
หนูได้หนูสมัครได้บ่เนี่ย
แต่คันจะลูกคันจะลูกไพ่ไปกะสีที่ขั้นรับโทรศัพท์ลูกซ้ายอีกล่ะตะกี้เนาะแต่ตอนตอนตอนเอากันไม่ไหมเนาะพี่น้องเนาะเบาพื้นลูกก่อน
บ่มีสังกัด โอ้ย
<laughs> ลูกพิษกันบอยก็เออเป็นจังไดพอบอยก็โทรมาหาพอบัดนี้เอาจักน้อยพอหลังจากบอยโทร
คิดกันนี่โทรหาพอเลยสิครับ
จ้า
ตอนนี้เป็นจังสั้นล่ะ
แมน
คืออ่า
กรรมการ
คือเพิ่นก็อยากให้รู้ว่าเออพ่อลูกชายพ่อนิสัยลูกชายพ่ออยู่น้ำแอนเป็นจังซี่เด้ออ่าผู้นี้บ่เคยมีเมียพ่อได้เมียมากคือเป็นจังซี่พ่อสัตว์เด้อ เอาไปเอาไปเอามาปรับความรู้สึกปรับความเข้าใจหากันแล้วกะอ่าโอเคกะคอยพยุงกันไปมากกะเอาไปมากกะเลยได้เป็นคู่ชีวิตกันแบบอ่าคือสิมันคงถาวรนั่นล่ะพี่น้องบัดนี้ลูกก็มีแล้วครับกับมิตรสีสร้างความเจริญให้กับครอบครัวต่อต่อไปอันนี้ก็อยู่กับพี่กับน้องนะครับในก็ยะทิมยะป๋ายะทิมพอแล้วก็ยะทิมลูกยะทิมเหลนยะทิมหลานเด้อพี่น้องเด้อพ่อเขาได้ไปบัดนี้
มันเป็นความภูมิใจมานี่พี่น้องได้เห็นแน่นี่คือศักดิ์ศรีของหรือบารมีของระเบียบวาทะศิลป์และในอนาคตอาจจะมีคอนเสิร์ตแบบร่วมลูกเต้าระเบียบวาทะศิลป์ผู้ที่ไปตั้งวงหรือประสบความสำเร็จนะครับกับงาน festival อาจสิมีเด้อพี่น้องเด้อต้องขอแห้งพี่น้องสนับสนุนแล้วก็ติดตามกันต่อไป
เมียเก่าพ่อมา
ใช่ล่ะ
พ่อคือได้ยินข่าวว่าอยากได้นางเอก
ป้า
ปรับความเข้าใจกันซะ
โอ้ย วันสวดอนิจจาเบิดแล้ว สบายดีบ่น้อ บ่ได้พ่อหน้ากันตั้งโดนเดี๋ยวนี้มีคนคอยดูแลแล้วไป แต่งงานแล้วบ่ มีหรือยังคนที่ถูกใจ สุมือนี้สิเป็นจังใด ถามไทยคิดว่าตายแล้ว
เอาอันนี้
ไม่ยังอีก
เจ้ายังกับเมียแต่เบาบ่คิดเบิ่งแนวใดเด้อ
อ่า
เรื่องเก่ามันผ่านไปส่วนนางบ่ลืมใด
ป้า
เรื่องอันใดเจ้าก็อาศัยข่อยข่อยเป็นเมียเฮียคนหัว เจ้าเป็นผัวหาคิดคนกันตัวเถ่าจังสิคือเท่านี้
มึงอย่าว่าไปทัวเดี๋ยวพี่น้องนี่เข้าใจผิดอีหลีเด้นี่
เอาแต่ว่าเขาว่างามแต่จะสิเว้าทั้งสั้นก็หญิงจะงามงามของใหญ่ใช่ใบหน้า หญิงจะสวยสวยหว่างขาใช่ตาหวาน หญิงจะแก่แก่ลีลาอยู่ได้นาน ประสบการณ์ต้องผ่านชายหลายๆคน
โอ้ กูอยากพูดคือกัน
โอ้แนวไหนคะ
แขวมึงหนีไปกับชายคนไหนท่อนล่ะ
ป้า สะออนนะพ่อ
ฮะ
ออกจากระเบียบมาแล้วจื้อได้เหมือนสุขความแหมบัดเท่าๆอยู่นั่นจำยังกับอะไร
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกว่าล้าน
เอาพญาวินมาอยู่น้ำเนี่ยถือไปขอร้องล่ะ
ถ้ากูเห็นสูกับพ่อแง่งแล้วซุ่มกระเทย
เอาพวกข่อยจ้างซะไป
บอเป็นกระเทยอย่างพวกเราเศร้าใจนะ
ว้าย
อยากมีรักสักคนใจหม่นหมอง โอ้ชายใดจะสนใจหันมามอง ถ้าจะลองจะร้องว่า เอ๊ะพักดี
มันเป็นออกมาจากที่ดี
กันคือนี่ร้องในคำเดียวเลยพอ
อ่า
เปิดขึ้นนะ
โอ้ยกูบ่เบิกแล้วมึงจะเอาเรื่องเบิกเงิน
เนี่ย
กูเอาไปแล้วสองแสน แต่ว่ากูก็เบิกปีกายนี่ แต่ว่าปีนี้ก็ถือว่ารุนกันไปเลย
เอา มีกันทั้งสั่นอยู่บ่
อ้ากันหอดปีกายจังเบิกจังเอาขึ้นตัวเนาะ
อ๋อกันกันเอาไส้ขึ้นมาท่านก็คือลุยไปเลยบ่
และ ลุยไปเล
โอ้
ย
บ่เป็นใจเบิกดอก
พ่อคือฮอดเมียเก่าบ่
ฮะ
คือฮอดเมียเก่าบ่
ห้วยห้างมือกับฝันหาอยู่ตัว
แมนบ่บัว
ฝันอยู่เขาไปได้กันอยู่ไสก่อน
เออขางขาดนี่ เขาจังไปเบิ่งหมอลำน้ำกันอยู่นั่นเด้
เบิ่งเราเฮ็ดจังไดวะ
เอาเจ้าก็จังว่าเอาเดาหน้าหันเดาไปเดามาเดาหน้าหันเดาไปเดามาไปอยากมาให้มาเดานำกันตาอยากอายให้ไปรังเวทีเฮ็ดดีดีที่ให้ที่สามบาทเฮ็ดสองทีให้หกตะลึงเฮ็ดสามทีให้ฟรีไปเลยเฮ็ดสี่ทีแถมเงินร้อยบาทร้อยบาทก็เก่งในขาดากะสีแดงตัวหนึ่งเพียงจึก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 
พี่น้องผมเมื่อยครับยายเมืองแน่ มื่อนี้มาทบทวนมาทบทวนจื้อได้เมิดนะล่าสุดได้รับรางวัลแล้ว นะครับ
อ๋อ
รางวัลศิลปิน
อ๋อ
วัฒนธรรมสัมพันธ์แล้วก็พ่อเอเป็นศิลปินมรดกอีสานอย่างเป็นทางการ
ผู้ที่ที่ไปรับมือน่ะ
ผู้นั่นเนี่ยไปรับรางวัล
โอ้ย
ก็อย่างนี้นะที่นี่แหละเธอแล้วก็เทียบมาแขวว่ามีเจ้าว่าเด็กสี่แขวต้องสี่หีไปตัว
โอ้ตาย ไล่สดเขาไล่สีแดง
ครับผมเดี๋ยวช่วงนี้นะครับขอบพระคุณพ่อเมื่อนี้มาเหยียบเวทีให้ลูกหมอลำใจกันลอยบอยศิริชัยนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องมวนกันต่อแบบยาวๆเนาะ
ครับ
และช่วงต่อไปนะฮะกับคอนเสิร์ตระเบียบวาทศิลป์ในช่วงที่สองแล้วก็สิมาเตยร่วมกันบนเวทีหมอลำใจเกินร้อย
ครับผมขอบคุณขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจเงินทุกบาทต่างที่มอบให้นะครับสำหรับช่วงนี้ผมและลูกทีมงานระเบียบศิลป์กะทีขอมอบเวทีนี้ให้กับหมอลำใจเกินร้อยคือเก่านะครับสำหรับช่วงนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตพาพ่อเอไปเขาออกซิเจนก่อนกันแล้วกันนะคะ
เดี๋ยวช่วงนี้โมมีหยังฝากต้อนและตอบแทนพี่น้องที่มาให้กำลังใจสลับเวลามาชมบรรยากาศแล้วก็บันทึกความทรงจำความรู้สึกดีๆในวันนี้นะฮะ
ค่ะ
ม่วนกันต่อแอนอรดีแล้วก็บอยศิริชัยครับ
ไม่เมาหน่อยได้ไหมคะ แต่ว่าเบิงส้มแล้วบ่คือเก่าเลย
ไม่เมาแต่ไม่เหมือนเดิม ออกพรรษาน้ำตาลนครับ ในอัลบั้มเก้าปีหมอลำใจเกินร้อย
แสงจันทร์ฉายส่องสะท้อนใจน้องให้หำให้ผู้บ่าวเมืองนองคายอายสั่งลืมน้องได้ นัดกันปีนี้ สิมาพอ บังไฟ พญานาคฝากหัวใจไว้อายสั่งลืมไหลปล่อยให้น้องรอ ออกพรรษาว่าสิมาพอ ปล่อยให้น้องรอ บ่เห็นห้อง ไง
เสียงเสียง
มอ นบาท
อาจารย์สวัสดิ์สารคามวันนี้นะฮะท่านมาให้กำลังใจด้วย
ใช่ค่ะ
เจ้าของการเรียบเรียงเสียงดนตรีนะออกพรรษาน้ำตาลน
นับมือเท้าออกพรรษาสิมาพอไอคนเคยฝากหัวใจคุณพ่อพรรษาในวันสงกรานต์เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังไม่นานอายพาไปนั่งลานเบิ่งหมอลำที่วัดโพใจบอกขอกันไปให้มาเจอเมื่อออกพรรษาจากวันนั้นเป็นต้นมาได้คุยกับอายทางเฟซทางไลน์ขอหาทุกวันจนน้องนั้นได้หาปากใจเลยถือวันบายเก็บอายหรือว่าอายนั้นเป็น น้องน้ำตารอนัดพ่อมือออกพรรษาเป็นอย่างอายจะมามาโอ้ยทานลองลองผู้สาวปากขาดคืนนี้หัวใจมันมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคแล้วน้ำตาน้องบังไม่เป็นเสียงคนหัวร้องแต่ตัวน้องนั่งนอง น้ำตา
แดนเซอร์กรี๊ดหน่อย
ขอบคุณค่ะ อายบอกมาพูดตั้งใจก็ลองอายบอกมาพูดตั้งใจก็ลองเป็นอย่างบ่บอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักก็ตัวให้น้องท่าตัวให้ฮักก็ตัวให้น้องท่าบ่มาจอยบ่พ้นพิสัยไอ้จบมันไปแบบไม่มีคำลาพอเช็ดน้ำตาได้อาแสงมาไฟในเป๊กในใจเมื่อออกพรรษา พอทิ้งสัญญา ริมแม่ โอ้ น้องน้ำตารอยังพอมือออกพรรษาเป็นอย่างอาจังบ่มาโอ้ยทายลองลอง ผู้สาวปากขาดคืนนี้หัวใจหม่นหมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคแล้วน้ำตาน้องบังไม่เป็นเสียงคนโอร้องแต่ตัวน้องนั่งมองน้ำตา ขอบคุณค่ะ อายบอกมาเพราะตั้งใจก็ลองอายบอกมาเพราะตั้งใจก็ลองเป็นอย่างบ่บอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักมาตัวให้น้องท่าตัวให้ฮักมาตัวให้น้องท่าบ่มาจอยมาพ้นพิสัยอายจบมันไปแบบไม่มีคำลาพอเช็ดน้ำตาและอาแสงมาไปในเป๊กและใจเมื่อออกพรรษา พอทิ้งสัญญา ริมฝั่งแม่ โอ้ ขอบพระคุณค่ะ เอบีหมู่หนึ่งขอบพระคุณมากๆ ฝากติดตามรับชมรับฟังผ่านทางช่อง YouTube หมอลำใจเกินร้อย Official ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด เสียงคนร้อยเอ็ดดังๆเลยจ้า เดี๋ยวสิพาไปบ้านน้องหอย น้องคนเกษตรวิสัยอายพนมไพรบ่ไกลกันจากกันหน่อยไปสายงานแข่งเรือมันน้องหอย งานแข่งเรือมันน้องหอยนั่งเชียร์อยู่บนพลคอยพี่พายกับอายถึกตา แข่งเรือลำที่มวลลายนั่งมองฝีพายทุกๆลำแล่นมา มีลำเดียวสะดุดตา มีลำเดียวสะดุดตานึกสนแต่น้องไม่กล้าจะไปทักทายตัวเธอ เป็นกำลังใจให้ขอให้ที่ได้รางวัลที่หนึ่งมากเงินถ้าอาแพ้บลงเงี้ยเชียเกิน อยากสบตาคือได้เขามองเพลินๆอยากสบตาคือได้เขามองเพลินๆดูกันเนินๆดูนานๆคอยว่าโอ้กันเสียง มือแข่งเรือเขาโอดกันนี่เขาโอดกันมันเก่งหลายอ่ะไอ้เบื่อยสิบักเดือยบักห่วงบักโมบอกปากพี่ชายเชื่อจนหอนตอนบ่ายนุ่มปีพายอย่าแพ้เด้ออย่าแพ้เด้อนุ่มปีพายอย่าแพ้เด้อ อาอย่าเพลอยามเรือจะเข้าแข่งขันอาอย่าเพลอยามเรือจะเข้าแข่งขันรวมแรงกันปั่นทุกคนต้องเอา ใจ ขอเสียงคนมักมวนในแล้ว กระใจกัดฟันกัดแขวกระใจกัดฟันกัดแขวจะขาเอาลิ้นละพีของดีขอเตือนในอายขอฝ่ายให้กับให้ได้จะมาให้เป็นเรื่องของพี่ที่สามสี่เป็นเรื่องคนอื่นหากใช้ทำปืนแผ่นดินกวงแผ่นดินกวงเออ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  แฟนคลับระเบียบวาทศิลป์เสียงดังๆในจ้า ใจ ร้อยเสียงดังๆเนี่ย มื่อนี้คือเพื่อนหลังเดียวกันเด้อ เป็นพี่เป็นน้อง ตุ้มโฮมแฟนคลับระเบียบวาทะศิลป์และกับหมอลำใจเกินร้อยครับ
เครื่องลำเปล่าผู้บ่าวอยากให้มาเจอ น้องก็ยังละเมอไม่มีเงาไอ ล่องลอยแล้วหัวใจน้องขาดกระเด็นสวยงามสาแสงตะเวนสวยงามเด่นใจน้องร้องสวง หนุ่มเมืองน้ำดำอายทำให้ช้ำดวงแดงอายนั้นไปแค่แค่สาวไม่มายืนควงอกหักแล้วหัวใจอกหักทั้งยวงน้ำตาสาวนาดีลวงอายไม่ห่วงสาวเครื่องลำปาวอายไม่ห่วงสาวเครื่องลำปาว ขอบคุณค่ะ แม่พี่จ๋าสาวลำปางปิดบังเลยถ้าที่เคยเมื่อไอ้สงการกับหัวมาปั้นความไอ้เบาเลยสาวบ่เจอบ่เธอเลยอยู่เขินคนเดียวสายแต่เลียวหัวใจก็บอกมาหาน้องหักของละกันของแนวได้หักของละกันของแนวได้เรือถึงใจไอ้บ่เฉลยน้ำเยอะเร็วบ้าบังเลยน้องก็ไม่เคยสายตาตัวแนบ ฮักเดียวนั้นก็คือไอ้น่าจะตายเพื่อรอคนคุณจากเท้าจนว่าเสียสูญหรือว่าบุญของเขาบ่มีหรือว่าบุญ ของเขาบ่มี
ผู้ใดโสดยกมือเนี่ย
โอ้ยได้ใช้เสียงเพียบางอีบางหัวมาฟังความไอ้เบาเลยเศร้าบ่สนหักเริ่มต้นความเก่าความละอายก็ยังโทรหาบอกเคยบังเว้นทางจนสิ้นบันไดจนเก้าทุกคนในหอเศร้าบ่โทรเข้าบัดบ้านใจอ่อนล้าคุณพี่ไปใส่ใจอ่อนล้าคุณพี่ไปใส่น้ำตะนั่งไหลลิ้นอยู่ลำเปล่าอายอยู่ลำเปล่าอาย วัดคนละกัดของแนวได้อะวัดคนละกัดของแนวได้เรือถึงใจอายบ่เฉลยนุ่มเนื้อเร็วบักบังเลยน้องก็ไม่เคยสายตาสอดแนบฮักเดียวนั้นก็คือไอ้นั่นจนตายเพื่อรอคนคุณจากเท้าจนว่าเสียสูญหรือว่าบุญของเขาบ่มีหรือว่าบุญของเขาบ่มีเสียให้พี่บางดีบางหัวเสียพี่บางอีบางหัวมาฟังความไอ้เบาเลยสอบสนหักเริ่มต้นความเก่าความรักอายก็ยังโทรหาบอกเคยบางเว้นถ้าเจ้าสิ้นบันไดจนเก้าทุกคนแรกว่าเสาก็โทรเข้าบัดบ้านใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่ใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่น้ำตะนั่งไหลลิ้นอยู่ลำเปล่าอายอยู่ลำเปล่าอาย ขอให้มีความสุขหลายๆจ้า พี่น้องแฟนค ของระเบียบวาทะศิลป์และกับหมอลำใจเกินร้อยในมือนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแม่
ไหนวันนี้ใครอยากเสียตัวเสียงดังๆได้ไหมจ๊ะหลอยก่อนเด้อหลอยเมียสะก่อน
มือกองร้อยเมียแท้ๆตีพิษว่านี่ร้อยเมียแท้ๆเลย